หนึ่งวันทันเหตุการณ์กับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น เมื่อคืนนี้ตอน สามทุ่มยี่สิบนาทีนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมิแบบเงียบๆไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้าอีกแล้วเพื่อตรวจระบบการให้บริการประชาชนและนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งนายกรัฐมนตรีเคยตรวจในลักษณะนี้มาแล้วสองครั้งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและครั้งนี้เป็นครั้งที่สามพอไปถึงนายกรัฐมนตรีตรวจระบบเช็คอินก็พบว่าระบบบริหารจัดการยังทำงานได้ดีผู้โดยสารไม่ต้องรอเนื่องจากท่าอากาศยานเปิดให้เช็คอินเร็วขึ้นจากเดิม สาม ชั่วโมงเป็น สี่ ชั่วโมงก่อนไปตรวจระบบของตม.ซึ่งมีการยกเว้นสแกนใบหน้าและลายนิ้วมือของคนไทยเพราะเรามีข้อมูลอยู่แล้วทำให้ผู้โดยสารขาออกสามารถลดเวลาในขั้นตอนนี้ได้ถึง สิบห้า นาทีกำชับผู้โดยสารต้องเช็คอินผ่านตม.ไม่เกิน สี่สิบห้า นาทีส่วนช่วงพีคตอน สี่ ทุ่มนายกก็อยู่ด้วยผู้โดยสารขาออกรอแถวเช็คอินนานมากผอ.สนามบินสุวรรณภูมิบอกว่าปัญหามันมาจากสายการบินบางสายการบินที่ยังไม่พร้อมให้ผู้โดยสารเช็คอินด้วยตัวเองทำให้ผู้โดยสารต้องรอหน้าเคาน์เตอร์ซึ่งนายกก็สั่งการให้สำนักงานการบินพลเรือนการท่าอากาศยานขอความร่วมมือสายการบินเปิดระบบเช็คอินด้วยตนเองร่วมกับระบบเช็คอินหน้าเคาน์เตอร์เพราะตอนนี้มีสายการบินที่ใช้ระบบ auto เพียงแค่ ยี่สิบแปด สายการบินจากทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด สายการบินนายกบอกว่าหลังเดินตรวจสอบระบบทั้งหมดพบว่าการบริหารจัดการภาพรวมดีขึ้นมากฝุ่นเชียงใหม่ถูกหยิบมาพูดถึงอีกครั้งหนึ่งแล้วเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part เจ็ดโพสต์คลิปวิดีโอเครื่องบินอยู่บนน่านฟ้าของจังหวัดเชียงใหม่แต่กลับมองไม่เห็นอะไรเลยเพราะท้องฟ้านั้นปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกโดยระบุข้อความว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เชียงใหม่อากาศดีดีดราม่า Addict Take Off จากเชียงใหม่เหมือนหนีตายจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ต้องประกาศเขตภัยพิบัติบางอำเภอค่ะเรียกค่าฝุ่นเชียงใหม่แย่มากทั้งจังหวัดขณะที่พลตำรวจเอกพัชรวาทกำชับทุกหน่วยประสานจังหวัดคุมเข้มไฟป่าลด พี เอ็ม สองจุดห้า พร้อมสั่งปิดป่าควบคุมคนเข้าพื้นที่ย้ำบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นและอาจต้องประกาศ work from home หากค่าฝุ่นสูงขึ้นยืนยันรัฐบาลจะเร่งควบคุมปฏิบัติการให้สถานการณ์ พี เอ็ม สองจุดห้า ลดลงโดยเร็วที่สุดปทส.เอาจริงปมแคดเมียมพลตำรวจตรีวัชรินทร์ภูสิทธิ์ผู้บังคับการปทส.สั่งพนักงานสอบสวนออกหมายเรียกตัวนายเจษฎาหรือเสี่ยเจตและหุ้นส่วนบริษัท เจ แอนด์ บี Metal จำกัดที่ถูกตรวจยึดกากแคดเมียมเป็นแห่งแรก สามพันสี่สิบ ตันต่อมาเจ้าหน้าที่พยายามติดต่อนายเจษฎาและหุ้นส่วนเพื่อขอให้เดินทางมาให้รายละเอียดเกี่ยวกับการนำเข้ากากแคดเมียมมาเก็บไว้ที่โรงงานและในที่อื่นๆในจังหวัดสมุทรสาครกำหนดนัดหมายวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้ตอน เก้าโมงเช้าทางนี้มีรายงานเพิ่มเติมนายเจษฎาไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ติดต่อประสานไปหลายครั้งก็พยายามที่จะบ่ายเบี่ยงมาโดยตลอดโดยมีข้ออ้างต่างๆนานาจนล่าสุดตำรวจต้องออกหมายเรียกแล้วเพื่อทำตามขั้นตอนของกฎหมายและถ้ายังไม่มาต้องโดนหมายจับแน่ๆส่วนปริมาณกากแคดเมียมที่ผู้ประกอบการในจังหวัดตากยื่นคำขอออกมามีประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตันตอนนี้เจอแล้ว สาม แห่งมีโรงงาน เจ แอนด์ บี Metal จำกัดที่บางน้ำจืดอำเภอเมืองสมุทรสาคร สามพันสี่สิบ ตัน มีโรงงานย่านคลองกิ่วบ้านบึงชลบุรี สี่พันสี่ร้อย ตัน บริษัทซินหงเฉิงอินเตอร์เทค สองพันแปด จำกัดที่บางน้ำจืด อำเภอเมืองสมุทรสาครอีก หนึ่งพันสามสิบสี่ ตัน และล่าสุดเพิ่งไปยึดมาได้ที่อำเภอกระทุ่มแบนอีก ห้าร้อย ตัน ส่วนที่เหลือยังตามต่อไป กลายเป็นประเด็นดราม่าเลยกรณีดำดงหรือนุ่นดำดง ที่ตอบกลับแฟนคลับรายหนึ่งที่มาถามเรื่องแฟนด้วยข้อความว่าพี่นุ่นเป็นแฟนกับใครคะ แต่นุ่นเนชนกตอบกลับด้วยประโยคที่ว่า แล้วมันธุระกงการอะไรของน้องที่ต้องมาอยากรู้น้องเป็นใครในครอบครัวพี่หรือเปล่าน้องเป็นใครทำไมพี่ต้องมานั่งรายงานชีวิตให้คนอย่างน้องรู้ด้วยเอาเวลาไปถามคนในครอบครัวหนูว่ามีความสุขหรือยังดีกว่าดีกว่าจะมายุ่งเรื่องคนอื่นซึ่งแน่นอนประโยคคำตอบนี้ทำแฟนคลับไม่ปลื้มเพราะมันดูเป็นคำตอบที่แรงจนเกินไปไม่เหมาะสมจนสุดท้ายนุ่นดำดงโดนทัวร์ลงเฉยล่าสุดนุ่นดำดงไลฟ์ขอโทษอยากใช้พื้นที่ตรงนี้ขอโทษในดราม่าที่เกิดขึ้นสำหรับบางคำพูดที่อาจจะไม่ถูกใจและอาจจะมองว่าเวียงวีนมันแรงเกินไปต้องขอโทษณที่นี้ขอโทษจากใจเพราะหนูก็ประดิษฐ์คำพูดไม่เป็นเหมือนกันขอเก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นประสบการณ์ซึ่งเรื่องราวนี้ตอนนี้ชาวเน็ตก็แตกออกเป็นสองฝั่งสำหรับดำดงหรือนุ่นเนตรชนกแห่งคณะสอนรามน้ำเพชรกับบทลิเกจนกลายเป็นไวรัลไปทั่วประเทศกลายเป็นว่านางเอกลิเกสายฮาคนนี้ครองใจชาวโซเชียลและต่อมาเขาก็มีแฟนคลับติดตามมากมายรวมถึงการไลฟ์ของคณะลิเกสอนรามน้ำเพชรนุ่นดำดงก็มีกระแสดีมาก